วันนี้ในวันไหว้ครูอันเปี่ยมด้วยความหมาย วันที่ศิษย์ทั้งหลายร่วมกันน้อมระลึกถึงพระคุณครู ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา โรงเรียนยางชุมน้อยพิทยาคมของเราขอแสดงความกตัญญูมิใช่เพียงผ่านดอกไม้ธูปเทียน แต่ด้วยการลงมือทำสิ่งดีงาม เพื่อโลก เพื่อแผ่นดิน ด้วยการปลูกต้นยางนาป่าคืนถิ่น สร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ต้นยางนาคือไม้ยืนต้นแห่งผืนอีสาน รากของมันหยั่งลึกในผืนดิน ดั่งรากเหง้าของชุมชน ใบของมันแผ่กว้างให้ร่มเย็น ดั่งความเมตตาของคุณครู และลำต้นที่ตั้งตรง เปรียบเสมือนหัวใจของลูกศิษย์ที่มั่นคง เมื่อต้นยางนาเติบโต แตกกิ่งก้านแผ่ใบ มันจะเป็นเหมือนคำสัญญาของลูกศิษย์ว่าเราจะเติบโตอย่างมีคุณค่า ใช้ความรู้ที่ครูมอบให้ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีงามแก่โลกใบนี้ และจะร่วมมือกันดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ให้ฟ้าสดใส น้ำใสสะอาด และผืนดินเขียวชอุ่มตราบนานเท่านาน ปลูกยางนาในวันนี้ คือปลูกความหวังของวันพรุ่งนี้ ปลูกต้นไม้หนึ่งต้น คือปลูกชีวิตอีกนับพัน และปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในใจศิษย์ คือของขวัญล้ำค่าที่ครูทุกท่านภาคภูมิใจ